ตอนนี้นะครับ เราจะดึงเบ็ดปลานะครับที่เราไว้เมื่อกี้นะครับทุกคนโอเคทุกคน ดึงขึ้นไม่ได้ทุกคนอันนี้ใหญ่มากนะเนี่ยโอ้โห ดู นี่นะครับใหญ่มากทุกคนเนี่ยรวมกันประมาณห้าตัวหกตัวนะโกหก
ปลากู
พันธุยาพอโก โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะทุกคนเราจะพาทุกๆคนไปดักปลากันนะครับ นี่นะครับเราจะไปดักปลากันแถวๆแม่น้ำนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้านะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเราจะ ได้ปลาหรือเปล่าที่เราดักไว้เมื่อเมื่อเช้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ เราจะดึงเบ็ดปลานะครับที่เราดักไว้เมื่อกี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองดึงดูนะครับว่ามันคือปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามันใหญ่มากนะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการจับดูแล้วนะครับว่า มันเป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับมันเหมือนปลา ปลาช่อนนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ เอ้ยอะไรแล้ววะเนี่ย โอ้โหปลาดุก
มาจากบ่อปลาครับ
โอ้โห ได้แล้วทุกคน
เออดูนะครับดูนะครับโอ้โหปลาดุนะครับ อ่ะสี่เหรอ
อืม โอ้โหต้องเหมือน ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นี่นะครับ
โอเคทุกคน เป็นปลาดุกขาวนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปข้างบนกันต่อนะครับ รู้ไหมเนาะ เขาบอกว่าเป็นปลาช่อนนะทุกคน พันด้วย
มาเราดูดิ
เออพันด้วยเนี่ยเสือเสือ โอ้โอ้
เออก็อยากขอบคุณเนาะ
อืมพันด้วยนะ
ก็ถือว่ากอป่าที่ว่าเบิ้ลนี่แหละ
อ๋อตีเลยตีเลย
อ่ะตีโบเลย
อ๋อดูอะไรอยู่นะ
อ่ะดูโบเลยเราเนี่ยก็ได้ตัว
พอได้พอได้ ดึงขึ้นมาแบบช้าๆเลย เนี่ย โอ้ได้แล้วทุกคน มันยาลี่น่ะ
ยาลีโดโคย
อ่ามันไม่ใช่ปลาช่อนนะมันคือยาลี่นะครับปลาโกหก
ปะกู
พันธุยาพอโกหก อืม ไป
ไป ไปต่อไปต่อ
โอเคทุกคน นี่ครับตอนนี้ โอ้ นี่นะครับปลางูอีกตัวหนึ่งนะทุกคนมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ไป ตอนนี้นะครับเราก็ได้ปลาเยอะพอสมควรเดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับทุกคน นี่ครับวันนี้อากาศดีมากนะครับเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนนะครับแถวนี้ก็น่าจะมีปลาเยอะพอสมควรอยู่ทุกคนแต่เราไม่รู้วิธีการดักปลานะครับเนี่ยนี่ครับก็มีชาวบ้านเด็ดเล็ดเด็ดแดนนะครับ เออตรงนี้เราเสียไว้ตัวหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ let's go let's go โอเคทุกคนนี่นะครับนี่ทุกคนนี่คือปลานะครับเนี่ย นี่น้องได้ประมาณตัวหนึ่งนะครับ ข้าวผมก็ได้นะครับทุกคนเนี่ย อันนี้คือปลากระหลกนะครับแล้วก็ ปลาไอปลาช่อนไม่ใช่ครับไอปลาดุกนะครับแล้วก็ผมก็ได้ประมาณสี่ตัวนะครับทุกคน วันนี้อากาศดีมากนะครับตอนตอนประมาณสักสิบสองนาฬิกาแล้วทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเสียบปลาต่อนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้ปลา สี่ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะดับปลาเรื่อยๆนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะทุกคนส่วนข้างหน้าของเราก็จะก็จะมีแม่น้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกาะหมดเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย ที่ผมนั่งตรงตรงนี้ก็จะเป็นเกาะ นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะจะขึ้นไปดูเบ็ดต่อนะทุกคนโอเค ตอนนี้นะครับทุกคนโดนแล้วนะครับตัวหนึ่งนะครับเนี่ย โอเค เออเอออยู่ตรงนั้นแหละ
มาใหญ่นะ
โอเคเราจะดึงขึ้นมานะครับ โอ้ตัวใหญ่มากทุกคนเนี่ย เราไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะทุกคน เฮ้ยโอ้
เป็นไรครับเด้อ
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้
นี่นะครับ
แป๊บนึงนะครับถือว่าใหญ่มากครับเนี่ยพันกันอยู่นะทุกคนเราก็เลยดึงขึ้นไม่ได้สักทีนะ โอ้โห
ที่ส
ตัวใหญ่มากนะเนี่ยโอ้โห
ที่
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ โอ้มันเกิดจะหล่นแล้วทุกคนโอ้โห ทุกคน
ที่สองเลย
โอ้โห โอเคโอเคทุกคน เออเออ โอเค โอ้โหเดี๋ยวทุกคนเราจะ โอ้โห ไปนึงไปนึง โอ้โห นี่นะครับใหญ่มากทุกคนเนี่ยรวมกันประมาณห้าตัวหกตัวแล้วนะครับ โอเคทุกคนไป เดี๋ยวเรา จะพาไปดูฝั่งนู้นต่อนะครับตอนนี้เราก็ได้ปลาเยอะพอสมควรแล้วทุกคนตัวใหญ่มากเท่าเนี่ยเท่ากับปลาดุกนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะดูอีกตัวหนึ่งนะครับว่ามันจะโดนหรือเปล่านะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองดึงขึ้นมานะครับ โอ้ตัวนี้ไม่โดนนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะขั้นไปฝั่งนู้นนะครับ ขึ้นมา ไม่เปลือก นี่ลูกแกมือเหรอ
อืม
เล่อะไรกันอืมนี่ดิเล่อีหยัง
ลูกเวปลาใส่
นี่ครับปลาเนี่ยเห็นไหมครับจัดเราจัดดูนี่กี่กิโล ฮะ ย่ำดูนะค่ะกอบะ
นั่นเนี่ยก็ว่า
ตะไคร้ยัง
โพล ก็ว่า
น่ากลัวอะไร
เนี่ยกูเอาไปคำหมอ
แต่ค่ะแต่ค่ะหมอ
อืมน่ากลัว
เนี่ยคือไปคำหมอ
แต่ค่ะหมอ บ่เตะอะไรสัง
น่ากลัว
แต่ค่ะย่านนี่หรอ
ถ้าพอชิบนะ
เขาชื่อว่าเนี่ย
อืม
น่าลืม
แต่บ่ย่านนี่หรอ
ยันลี
น่าลู
แต่บ่ ย่านลี
ยันลีอ่ะ
ว่าน่าลูน่าลู
เอาว่าชาบานเนาะ ไป โอเคทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ปลาเยอะมากครับวันนี้ มีทั้งปลาหลดแล้วก็ไอปลา <laughs> ไม่ใช่ปลาโกหกด้วยนะครับทุกคนอ๋อจะมีปลาโกหกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาหลด แล้วก็ ไอ ปลาอะไรวะเนี่ยโก้เนี่ยปลาดุกนะทุกคน
ปลาดุปลาดุ
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับกลับบ้านแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับสวัสดีครับ
ปลา ปัก
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
นั่นไงใครเป็นนอกเขยดิแก
ไป